กล้าหนองเม็กนะครับ เดินทางมาจากทางอำเภอบ้านม่วงของจังหวัดสกลนครนะครับ กำลังจะเข้าเขตกำลังจะเข้าไปในอำเภอบ้านดุงนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ตามทางหลวงหมายเลขสองศูนย์เก้าหกนะครับ ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์เก้าหกเส้นนี้ก็ไปถึงโน่นนะครับ ตำบลหนองเม็กนะครับ อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศนะครับ ด้านหลังเรานะครับก็จะเป็นคำชะโนดนะครับวังนาคินนะครับ สำหรับที่ตั้งและอาณาเขตของอำเภอบ้านดุงนะครับ อำเภอบ้านดุงก็มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอข้างเคียงดังต่อไปนี้นะครับ ทิศเหนือก็ติดกับอำเภอโพนพิสัยของจังหวัดหนองคายนะครับ ทิศตะวันออกติดกับอำเภอบ้านม่วง อำเภอเจริญศิลป์และอำเภอสว่างแดนดิน ของจังหวัดสกลนครนะครับ ส่วนทิศใต้ติดกับอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร อำเภอทุ่งฝนและอำเภอ พิบูลรักษ์นะครับของจังหวัดอุดรนะครับ ส่วนทิศตะวันตกติดกับอำเภอเพ็ญ และอำเภอสร้างคอมของจังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่นะครับเราเข้าเขตอำเภอบ้านดุงแล้วนะครับเขตเทศบาล อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ สำหรับอำเภอบ้านดุงนะครับมีการปกครอง ถ้าแบ่งการปกครองออกเป็นส่วนภูมิภาคนะครับ อำเภอบ้านดุงก็จะมีสิบสามตำบลนะครับมี หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดหมู่บ้านนะครับ ก็จะมีตำบลหนึ่ง ตำบลตำบลศรีสุโธนะครับ สองตำบลบ้านดุงสามตำบลดงเย็น สี่ตำบลโพนสูง ห้าตำบล อ้อมกอหกตำบลบ้านจันทร์ เจ็ดตำบลบ้านชัย นะครับ แปดตำบลนาไหม เก้าตำบลถ่อนนารับ สิบตำบลวังทองสิบเอ็ดตำบลม่วงสิบสองตำบลบ้านตาด สิบสามตำบลนาคำนะครับเนี่ยครับก็จะมีสิบสามตำบล หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดหมู่บ้านนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศนะครับเราก็เข้าไปแล้วนะครับเข้าไปในเขต เทศบาลอำเภอบ้านดุงแล้วนะครับ อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ สำหรับอำเภอบ้านดุงก็จะมี เศรษฐกิจดีนะครับมีการทำนาเกลือมี หลายๆอย่างนะครับหลังๆมาเริ่มจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าช่วงนี้ครับมาถึงตรงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่ขาดสายนะครับคือจะมาเที่ยวมาไหว้มากราบไหว้ วังนาคินนะครับมาเที่ยวมาดูคำชะโนดนะครับ ดู มาไหว้มาขอพร เจ้าปู่ศรีสุโธนะครับ เป็น วังพญานาคนะครับที่ ป่าคำชะโนดนะครับ นะครับ ก็จะมีตำนานที่ ตำนานที่เล่าขานกันมาก็จะมีตำนานผีจ้างหนังพวกนี้นะครับ อำเภอบ้านดุงนะครับ ก็จะมีหลายอย่างนะครับ ส่วนด้านเศรษฐกิจก็เศรษฐกิจก็ถือว่าดีนะครับ มีการธนาคารก็มี ธนาคารกรุงไทยสาขาบ้านดุงนะครับ มีธนาคารกสิกรไทยสาขาบ้านดุง มีธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบ้านดุง ธนาคารออมสินสาขาบ้านดุง ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาบ้านดุง อย่างนี้นะครับ ส่วนห้างสรรพสินค้าก็จะมีบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์พวกสาขาบ้านดุง มีเทสโก้โลตัสนะครับ มีปั๊มปตทบ้านดุง ปั๊มปตทตทบ้านดุง สาขาสอง มีปั๊มคานเทคนะครับ ปั๊มพีทีพวกนี้นะครับ ส่วนตลาดก็จะมีตลาดสดเทศบาลบ้านดุงหนึ่ง ตลาดสดเทศบาลเมืองบ้านดุงสอง อย่างนี้นะครับ ตลาดผ้าเทศบาลเมืองบ้านดุงนะครับ นะครับ บรรยากาศของ อำเภอบ้านดุงนะครับ ถือว่าเป็นอำเภอที่ใหญ่นะครับ เทียบเทียบเท่ากับบางจังหวัดเลยนะครับ บางจังหวัดเลยก็ว่าได้นะครับ เศรษฐกิจก็ถือว่าดีนะครับ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ มี รายได้หลัก มีรายได้จากการท่องเที่ยวนี่พอสมควรนะครับ ปีนี้ปีผ่านมานะครับ ช่วงนี้ก็ลดน้อยลงไปนิดนึงนะครับ เนื่องจาก เกิดสถานการณ์วิกฤตต่างๆนะครับ นะครับ ก็พาเข้ามาใน เมืองนะครับ ในเขตเทศบาล อำเภอบ้านดุงนะครับ มาเที่ยวมาชมบ้านดุงนะครับ ก่อนจะไปที่ คำชะโนดไปขอพรนะครับ ไปขอพร หลวงปู่นะครับ ท่านเจ้าปู่นะครับ ไม่ใช่หลวงปู่ เจ้าปู่ศรีสุโธนะครับ พญานาคนะครับ ขอพรนะครับ ที่วังนาคินนะครับ ที่คำชะโนดนะครับ นะครับ ผู้คน สนใจนะครับ ผู้คนแห่มาเที่ยวกัน ไม่ขาดสายนะครับ แห่มาขอพรนะครับ ธุรกิจต่างๆก็ตามมานะครับ ที่อำเภอบ้านดุงนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ นะครับ บรรยากาศของอำเภอบ้านดุงนะครับ ก็จะมีการทำนาเกลือด้วยนะครับ ที่อำเภอบ้านดุงนะครับ สำหรับคำชะโนดนะครับ เกาะลอยน้ำนะครับ คำชะโนดเกาะลอยน้ำ เป็นป่าลึกลับนะครับ เมื่อหลายหลายปีมาแล้วนะครับ ก็จะมีความเป็นมาของคำชะโนดที่เกี่ยวกับ พญานาคนะครับ ก็ได้แก่เรื่องผีจ้างหนังพวกนี้นะครับ ผีจ้างหนังมาฉายนะครับ ซึ่งก็คือมีตำนานนะครับ เล่าว่าพญานาคนะครับ นาคแปลงกายเป็นมนุษย์นะครับ ไปว่าจ้างหนังกลางแปลงนะครับ ให้ไปฉายที่คำชะโนดนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เวลาชาวบ้านจัดงานประจำปี มีมหรสพมากมายนะครับ นาคก็ขึ้นมาเที่ยว โดยแปลงร่างเป็นคนธรรมดานะครับ ผู้หญิงก็จะแต่งกายแต่งตัวใส่เสื้อขาว นุ่งผ้าสีคล้ายๆสีดำนะครับ ผู้ชายชอบโพกศีรษะด้วยผ้าแดงอย่างนี้นะครับ คำชะโนดนะครับคำชะโนดที่เกาะลอยน้ำนะครับ คำชะโนดเกาะลอยน้ำก็จะมีลักษณะคล้ายๆเกาะตั้งโดดเดี่ยวอยู่กลางทุ่งนะครับ มีน้ำล้อมรอบนะครับ มีเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าไร่นะครับ มีต้นไม้ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าต้นชะโนดขึ้นเต็มไปหมดนะครับ เมื่อน้ำเมื่อเข้าไปที่คำชะโนดนะครับ อากาศจะเย็นนะครับ อากาศจะเย็นสบายนะครับ เหมือนกับเราอยู่ในห้องติดแอร์นะครับ พอถึงหน้าฝนนะครับ รอบๆเกาะน้ำก็จะท่วมทุกปีนะครับ แต่ที่คำชะโนดนะครับ น้ำก็จะไม่ท่วมเท่าไรนะครับ ดูเหมือนว่าเกาะจะนี้จะลอยขึ้นตามน้ำที่ขึ้นนะครับ ก็คือถ้าน้ำขึ้นนะครับ เกาะก็จะขึ้นตามน้ำลงก็ลงตามอย่างนี้นะครับ ก็น่าประหลาดมากๆนะครับ ตามตำนานคนเฒ่าคนแก่เขาเล่านะครับ น้ำจะเอ่อล้นมาจากแม่น้ำสงครามนะครับ ซึ่งตำนานป่าคำชะโนดนะครับ ในตำนานอุรังคธาตุนะครับ ก็ได้กล่าวถึงพญานาคในตอนหนึ่งว่ามีพญานาคสองตนนะครับ ชื่อพญาสุวรรณนาคนะครับ และพญาสุโธนาคนะครับ ได้ครอบครองหนองแสนะครับ อยู่คนละส่วน วันหนึ่งพญานาคได้ได้พญานาคทั้งสองนะครับ เกิดขัดข้องหมองใจกันนะครับ เรื่องแบ่งปันอาหารจึงก่อความสงครามกันนะครับ ก่อศึกสงครามกัน ทั้งสองฝ่ายต่างสู้รบกันอยู่นาน เจ็ดปี เจ็ดเดือนนะครับ เจ็ดวันเป็นเหตุให้เดือดร้อนไปทั่วสามภพนะครับ ทั้งภพบาดาล ภพมนุษย์และภพสวรรค์นะครับ การสู้รบของพญานาคทั้งสองนะครับ บังเกิดความร้อนถึงพระอินทร์นะครับ พระอินทร์จึงได้เสด็จมายังหนองแสนะครับ แล้วเข้าห้ามปรามไม่ให้พุ่งรบกันนะครับ จากนั้นพระอินทร์จึงตั้งกติกาให้พญานาคทั้งสองนะครับ แข่งขันกันนะครับ ขุดแม่น้ำโขงนะครับ และแม่น้ำน่านนะครับ ใครขุดถึงทะเลก่อนกันนะครับ พระอินทร์จะมอบปลาบึกให้เป็นรางวัลนะครับ ในที่สุดก็ปรากฏว่าพญาสุโธนะครับ นาคนะครับพญาสุโธนาคเป็นฝ่ายชนะนะครับ จึงเป็นผู้ได้ปลาบึกมาไว้ในแม่น้ำโขงแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ดังนั้นปลาบึกจึงปรากฏมีเพียงในแม่น้ำโขง แห่งเดียวเท่านั้นนะครับในโลกนะครับ นอกจากนี้นะครับพญาสุโธนาคนะครับยังได้ร้องขอเอาปากเอาปากป่องประตูนะครับ ทางขึ้นลงนะครับต่อพระอินทร์นะครับ เพื่อติดต่อกับเมืองมนุษย์และสวรรค์นะครับ สามแห่งนะครับคือพญาสุโธนาคนะครับขอ จากพระอินทร์ว่าขอให้มีปากป่องขึ้นจากเมืองบาดาลนะครับขึ้นสู่โลกมนุษย์เพื่อจะได้ติดต่อมนุษย์สวรรค์นะครับขอสามแห่งนะครับปากป่องพญานาคแห่งที่หนึ่งอยู่ที่บริเวณพระธาตุหลวงนะครับ พระธาตุหลวงใจกลางกำแพงนครเวียงจันทร์นะครับประเทศลาวนะครับ บางตำนานเล่าว่า บริเวณใต้ฐานพระธาตุหลวง จะมีลักษณะเป็นปากป่องนะครับมีโพรงนะครับ มีโพรงลึกนะครับเป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่ลงไปใต้ดิน ซึ่งต่อมาก็ได้สร้างพระธาตุหลวงนะครับ พระพระธาตุครอบไว้นะครับ และปากป่องพญานาคแห่งที่สองนะครับอยู่บริเวณดอนจันนะครับของ ประเทศลาวนะครับดอนจันเป็นเกาะขนาดใหญ่ กลางแม่น้ำโขงตรงที่ ข้ามไปกับอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับข้ามตรงนั้นนะครับจังหวัดหนองคายนะครับนั่นแหละครับ ผู้คน ลุ่มน้ำโขงนะครับมีความเชื่อว่า บริเวณหาดดอนจันนะครับมีประตูพญานาคนะครับที่พญา สุโธนาคนะครับร้องขอไว้ให้มีอีกแห่งหนึ่งนะครับ ปากป่อง แห่งที่สามนะครับแห่งที่สามอยู่ที่ เมืองคำชะโนดนะครับซึ่งตั้งอยู่ ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของ อำเภอบ้านดุงเนี่ยครับคือคำชะโนดนะครับ มีลักษณะเป็นเกาะขนาดใหญ่โผล่ขึ้นกลาง น้ำนะครับทั่วอาณาบริเวณคำชะโนดนะครับมีต้นไม้มีลักษณะประหลาดนะครับ เกิดขึ้นเต็มบริเวณต้นไม้ชนิดนี้เรียกว่าต้นชะโนดนะครับ จากหลักฐานข้อมูลหลักฐานของต้นไม้ชนิดนี้นะครับได้รับการยืนยันว่า มีอยู่เฉพาะที่แห่งเดียวแห่งนี้เท่านั้นในโลกนะครับ ต้นชะโนดนะครับมีลักษณะเป็น คล้ายกับต้นมะพร้าวต้นหมาก และต้นตาลผสมกันนะครับ แต่มีขนาดเล็กกว่าต้นตาลนะครับลำต้นเท่าเท่ากับต้นมะพร้าวนะครับมีกาบห่อหุ้ม ตามกาบนะครับ เนี่ยครับ เป็นเรื่องเล่าเป็นตำนานนะครับเรื่องสุทโธนาคราชนะครับเป็นตำนานนะครับส่วนความเชื่อก็ขึ้นอยู่แต่ละคนนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับตรงนี้นะครับ วังนาคินนะครับแต่ผู้คนก็เดินทางมาสักการะนะครับขอหวยขอเบอร์นะครับขอสิริมงคลต่างๆนะครับ ตรงนี้เราก็เดินทางถนนเส้นอีกเส้นหนึ่งนะครับทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สองสองนะครับมาจากทางอำเภอเพ็ญนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับผ่านตำบลสุ่มเส้านะครับเนี่ยครับมาทางนี้นะครับ